โอ้โหนี่อะไรพาดบ่าอยู่เนี่ย
เออเนาะพันบาทอยู่เนาะ มันแสงทองไม่ใช่ที่นี่
โอ้โหฝรั่ง
เด็กแสงทองมาเดินด้วย <laughs> ฝรั่งนี่มาจากไหนวะ
แลกเปลี่ยนมั้ง
แล้วเกศแสงทองที่ยาไม่มีเลยปีนี้ ยาไม่มี
อ้าวสองคนนั้นเดินไปไหนคะอ๋อ
เออไปไหนไปไหนฮะ
รู้สึกว่าเสื้อหลีสีเขียวกับสีเหลืองเหมือนกันเลยนะ
อ๋อในเหลืองไม่เห็นเลย
นั่นนะ ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่นั่นน่ะเหลืองเป็นตรงนู้น
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไม่ใช่เสื้อแต่เหมือนเสื้อหลีเลยอะ <laughs> เหมือนเสื้อหลีสีเขียวอะ
เออเหมือนเสื้อลีดเลย นี่ม.6 มาเดินเพื่อนได้อีกเยอะ
โอ้โห
ไหนอ่ะ ไม่ได้หักขากระเพก
เอ้ากรรม น้องเขา
ขาแพง ไม่หัก
มันถอดตรงนี้ไม่ได้แหละต้องเดินไปนั่ง
ขาพลิกนี่ว่าไม่ใช่ขากระเพก เนี่ยเชียร์เดอร์เนี่ยสีเหลือง ตัว1,500ชุดเชียร์ลีดเดอร์ <coughs> โดนเสียมาแล้ว1,500ไม่แพงขอให้ฝ้ายสีเขียวเท่าไหร่รู้ไหม 5,000
ไหนอะป้ายปีนี้เอาไหม